สวัสดีค่ะ ดิฉัน บี หกสี่สองสี่สองเก้าเก้า นางสาว Chuthamat ยมลำ วันนี้นะคะมานำเสนอการสูญเสียการได้ยินของพนักงานโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์จากไม้แห่งหนึ่งในจังหวัดลำปางค่ะ ค่ะสำหรับที่มาและความสำคัญนะคะ จากข้อมูลขององค์กรอนามัยโลกนะคะ ได้เสนอว่าปัจจุบันทั่วโลกมีการสูญเสียสมรรถภาพการได้ยินจำนวน สี่ร้อยหกสิบหก ล้านคน หรือร้อยละ ห้า ของประชากรทั้งหมดนะคะ และคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น เก้าร้อย ล้านคนในปี พศสองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม หรือร้อยละ สิบ ของประชากรทั่วโลกค่ะ สำหรับในประเทศไทยนะคะ จากข้อมูลสำนักระบาดวิทยานะคะ ได้จัดได้จัดให้การสูญเสียสมรรถภาพการได้ยินนะคะ เป็นสาเหตุมาจากการสัมผัสเสียงดังขณะทำงานเป็น เป็นโรคจากการประกอบอาชีพที่สำคัญนะคะ โดยจากการจัดทำระบบเฝ้าระวัง ห้า กลุ่มโรคหลักจากการประกอบอาชีพนะคะ มีผู้เสื่อมสมรรถภาพการได้ยินจากการสัมผัสเสียงดัง คิดเป็นร้อยละ หกสิบจุดสอง ของผู้ป่วย ห้า กลุ่มโรคหลักจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ พบผู้ป่วยโรคประสาทหูเสื่อมจากเสียงดัง สี่หมื่นสี่พันยี่สิบหก รายนะคะ และยังคงมีแนวโน้มสูงขึ้นต่อไปจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พบผู้ป่วยจำนวน ห้าหมื่นหกพันห้าสิบห้า รายนะคะ คิดเป็นอัตราป่วย หนึ่งร้อยสิบห้าจุดหนึ่งเก้า คนต่อแสนประชากรนะคะ ค่ะอุตสาหกรรมแปรรูปผลิตภัณฑ์จากไม้นะคะ เป็นอุตสาหกรรมที่มีชื่อเสียงชนิดหนึ่ง ที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยนะคะ โดยเฉพาะเฟอร์นิเจอร์จากไม้ ซึ่งเป็นทรัพยากรในประเทศนะคะ ดังนั้นจึงมีการพัฒนา งานด้านอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการแปรรูปไม้ขึ้นนะคะ โดยปัจจุบันประเทศไทยมีโรงแปรรูปไม้ทั้งสิ้น สามพันแปดร้อยห้าสิบห้า โรงงานนะคะ และมีการนำเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาปรับใช้ในกระบวนการผลิตค่ะ แต่ว่าด้วยความที่สะดวกขึ้นนี้นะคะ ก็ต้องแลกมากับเสียงดังที่เกิดขึ้น กับเทคโนโลยีที่เรานำมาใช้ค่ะ จังหวัดลำปางนะคะ เป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียงในการทำผลิตภัณฑ์จากไม้ เฟอร์นิเจอร์จากไม้ และเครื่องตกแต่งบ้านเรือนจากไม้นะคะ อุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ไม้ในจังหวัดลำปางนะคะ มีจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โรงงาน คิดเป็นร้อยละ สิบสาม ของอุตสาหกรรมในจังหวัดลำปางค่ะ ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่มีจำนวนรองจากอุตสาหกรรมการเกษตร และอุตสาหกรรมอโลหะค่ะ จากข้อมูลดังกล่าวที่ได้กล่าวมานะคะ จึงทำให้การศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนปีที่ ได้รับสัมผัสเสียงดัง ระดับเสียงดังที่พนักงานได้รับสัมผัส สถานการณ์การสัมผัสเสียงดังของพนักงาน และสถานะ การของสัมผัสตัวทำละลายอินทรีย์ขณะปฏิบัติงานกับการเกิดการสูญเสียสมรรถภาพการได้ยินของคนงานในโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์จากไม้ ผลการศึกษาครั้งนี้สามารถให้ข้อมูลกับสถานประกอบการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งตัวคนงานเอง โดยการนำเสนอแนวทางเพื่อจัดการความเสี่ยงต่อสุขภาพจากการรับสัมผัสเสียงดัง อีกทั้งยังสามารถนำผลที่ได้ไปดำเนินโครงการอนุรักษ์การได้ยินในโรงงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ วัตถุประสงค์หลักเพื่อศึกษาสมรรถภาพการได้ยินในระดับเสียงที่พนักงานในโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์จากไม้ ได้รับสัมผัสในโรงงานแห่งหนึ่ง วัตถุประสงค์เฉพาะนะคะ หนึ่ง เพื่อทำการตรวจวัดระดับเสียงในโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์จากไม้ในแต่ละแผนก สอง นะคะ เพื่อทำการตรวจวัดสมรรถภาพการได้ยินของพนักงานในโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์จากไม้ สาม นะคะ เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างสมรรถภาพการได้ยินกับการรับสัมผัสเสียงสะสม สี่ นะคะ เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างสมรรถภาพการได้ยินกับจำนวนปีที่พนักงานได้รับสัมผัสขณะปฏิบัติงาน ห้า นะคะ เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างสมรรถภาพการได้ยินกับสถานะการสัมผัสตัวทำละลายอินทรีย์ ได้แก่น้ำยาเคลือบไม้ แลกเกอร์ กาว และทินเนอร์ ที่พนักงานได้รับสัมผัสขณะปฏิบัติงานค่ะ ค่ะสำหรับงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ ศึกษาในพนักงานบริษัทผลิตมอเตอร์คอมเพรสเซอร์นะคะ เห็นได้ว่าอายุการทำงาน แผนกการทำงาน ระยะเวลาการทำงานมีผลต่อการสูญเสียการได้ยินในผู้ที่มีอายุการทำงานมากกว่า สิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ และจะเพิ่มความเสี่ยงที่ สามจุดแปดสี่ เท่า ระยะเวลาที่รับสัมผัสขณะทำงานมีผลในการเพิ่มความเสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงระดับการได้ยิน สองจุดหนึ่งสอง เท่า แผนกการทำงานสำหรับผู้ที่ทำงานในแผนกที่มีการรับสัมผัสเสียงดัง จะมีความเสี่ยงสูงกว่าผู้ที่ทำงานในแผนกปกติ สี่จุดสี่หนึ่ง เท่า ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีการศึกษาถึงผลของการสูบบุหรี่นะคะ พบว่ากลุ่มคนที่สัมผัสเสียงดัง ผู้สูบบุหรี่มีโอกาสเสี่ยงในการสูญเสียการได้ยินมากกว่าผู้ที่ไม่สูบถึง สิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง เท่านะคะ แล้วก็มีผู้ที่มีอาการหูอื้อนะคะ ได้ยินเสียงแมลงดังในหูร้อยละ สิบสามจุดแปดเก้า ของผู้ปฏิบัติงานนะคะ และได้ยินเสียงพูดคุยไม่ชัดร้อยละ สิบจุดห้าหก ของผู้ปฏิบัติงาน ค่ะ จากการศึกษาประชากรทั่วไปนะคะ ความแตกต่างของตัวแปรเพศและตัวแปรอายุนะคะ ซึ่งเห็นได้ว่าอัตราการสูญเสียการได้ยินนะคะของเพศชายเท่ากับ สามสิบจุดสี่ และพบว่าอัตราการสูญเสียการได้ยินของเพศหญิงเท่าเท่ากับ สามสิบหกจุดห้า นะคะ จากผลดังกล่าวแสดงว่าการที่มีอายุสูงขึ้นนั้นเพศหญิงมีแนวโน้มที่จะสูญเสียการได้ยินมากกว่าเพศชายค่ะ ค่ะศึกษาการสูญเสียการได้ยินของเจ้าหน้าที่กลุ่มเสี่ยงโรงพยาบาลปากช่องนานานะคะ พบปัจจัยเสี่ยงของการสูญเสียการได้ยินนะคะ กลุ่มที่มีอายุมากกว่า สี่สิบห้า ปี มีความเสี่ยงสูงกว่ากลุ่มที่มีอายุน้อยกว่า สามสิบห้า ถึง สิบเก้าจุดห้า เท่าค่ะ อายุการทำงานพบว่าคนที่ทำงานในโรงพยาบาลตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไปนะคะ มีความเสี่ยงสูงกว่าคนที่ทำงานน้อยกว่า สิบ ปีค่ะ ถึง สิบจุดหก เท่าค่ะ และระยะเวลาที่ทำงานในหน่วยงานพบว่าคนที่ทำงานในหน่วยงานมีความเสี่ยงตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไป มีความเสี่ยงสูงกว่าคนที่ทำงานน้อยกว่า สิบ ปี ถึง สิบแปดจุดห้า เท่าค่ะ ค่ะ ในส่วนของการส่งเสริมอุปกรณ์การป้องกันความเสี่ยงและการอนุรักษ์การได้ยินนะคะ พบว่าการรับรู้ความเสี่ยงมีความสัมพันธ์อย่างมีนัยสำคัญกับการใช้อุปกรณ์ป้องกันได้ยินส่วนบุคคลค่ะ รวมทั้งการฝึกอบรมการใช้อุปกรณ์ป้องกันการได้ยินส่วนบุคคลนะคะ และจำนวนปีของประสบการณ์ทำงาน ค่ะสำหรับวิธีการวิจัยนะคะ ขั้นตอนการเตรียมการนะคะ จะทำโดย หนึ่ง ผู้ที่วิจัยจัดทำโครงร่างวิจัยและขออนุมัติจริยธรรม การทำวิจัยจากคณะกรรมการ พิจารณาจริยธรรม การวิจัยในมนุษย์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ สอง นะคะ ทำการติดต่อกับโรงงานเพื่อขอความร่วมมือในการทำงานวิจัย สาม นะคะ ชี้แจงวัตถุประสงค์ของการวิจัยแก่ผู้จัดการโรงงานเพื่อขอความร่วมมือให้ประชาสัมพันธ์กับพนักงาน เข้าร่วมโครงการและนัดเวลาสถานที่เก็บข้อมูลงานวิจัย สี่ นะคะ ผู้วิจัยทำหนังสือขอความยินยอมจากพนักงาน ห้า ค่ะ ผู้วิจัยประสานงานชี้แจงความทำความเข้าใจกับผู้รับผิดชอบโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม หก นะคะ ผู้วิจัยทำความเข้าใจแก่ผู้บริหารและพนักงานของสถานประกอบการโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์จากไม้ เพื่อชี้แจงให้ทราบถึงข้อดีข้อเสียในการเข้าร่วมโครงการวิจัย และวิธีการดำเนินการเก็บข้อมูลและประโยชน์ที่จะได้จากการศึกษาครั้งนี้ เจ็ด นะคะ ประชุมชี้แจงทำความเข้าใจร่วมกับพนักงานในการลงพื้นที่ เพื่อดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ถึง สิบแปด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยผู้วิจัยนะคะ ชี้แจงรายละเอียดโครงการ และแจกเอกสารแนะนำพร้อมอธิบายโครงการเพื่อให้อาสาสมัครเข้าใจและพิจารณาเข้าร่วมโครงการ ค่ะ แปด นะคะ การเตรียมเครื่องมือการวิจัยนะคะ ดำเนินการตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือในการดำเนินงาน ค่ะ ขั้นตอนการดำเนินการนะคะ การคัดเลือกอาสาสมัครเข้าร่วมโครงการวิจัยนะคะ หนึ่ง นะคะ ผู้วิจัยคัด คัดกรองอาสาสมัครเข้าร่วมโครงการโดยพิจารณาคัดกรองตามเกณฑ์ รับเข้าหรือคัดออกตามที่กำหนดไว้ สอง นะคะ ผู้วิจัยอธิบายให้อาสาสมัครเข้าใจรายละเอียดของโครงการวิจัยพร้อมกับแจกเอกสารแนะนำโครงการ เพื่อให้อาสาสมัครมีความเข้าใจเกี่ยวกับโครงการจนเป็นที่พอใจ สาม นะคะ ผู้วิจัยสอบถามความประสงค์เข้าร่วมโครงการในอาสาสมัครที่ผ่านเกณฑ์คัดเลือก หากอาสาสมัครยินยอมเข้าร่วมโครงการ สี่ นะคะ ผู้วิจัยอธิบายให้อาสาสมัครทราบถึงเรื่องการตรวจสมรรถภาพการได้ยินรวมทั้งรายละเอียดของโครงการวิจัย ห้า นะคะ อาสาสมัครจะได้รับแจกแบบสอบถาม เพื่อกรอกข้อมูลตามความเป็นจริง หก นะคะ ผลการตรวจสอบของอาสาสมัครไม่เปิดเผยให้ใครทราบยกเว้นอาสาสมัครจะได้รับทราบผลการตรวจเฉพาะของตนเองเท่านั้น ค่ะ การตรวจวัดระดับเสียงนะคะ หนึ่ง ดำเนินการตรวจวัดระดับเสียงบริเวณที่ทำงาน สำรวจระดับเสียงในสถานปฏิบัติงาน โดยใช้เครื่องวัดระดับเสียง จดบันทึกผลการตรวจวัดลงในแบบบันทึก การวัดระดับเสียงในสถานปฏิบัติงานเพื่อให้ทราบสภาพแวดล้อมในการทำงานแต่ละแผนก สอง ทำการจัดเตรียมเครื่องวัดระดับเสียงประกอบด้วยขาตั้งสำหรับการติดตั้งเครื่องวัดระดับเสียง แบตเตอรี่สำรอง ฟองน้ำกันลม เครื่องปรับเทียบระดับเสียง สายวัดระยะทาง และป้ายแจ้งเตือนพนักงาน สาม ก่อนทำการตรวจวัดเครื่องวัดระดับเสียงต้องได้รับการปรับค่าความถูกต้อง โดยใช้เครื่องปรับเทียบระดับเสียง สี่ นะคะ กำหนดจุดตั้งวางเครื่องวัดระดับเสียงในบริเวณที่พนักงานปฏิบัติงาน ซึ่งอยู่ในจุดที่พนักงานปฏิบัติงานจริง จากนั้นจึงทำการตั้งเครื่องโดยให้ระดับไมโครโฟนสูงกว่าพื้น หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า เมตร และในรัศมี หนึ่ง เมตร รอบไมโครโฟนห้ามมีกำแพงหรือสิ่งกีดขวางใดๆ เพื่อป้องกันการสะท้อนของเสียงกับสิ่งกีดขวาง ห้า เปิดเครื่องวัดระดับเสียง และทำการวัดเสียงจากสถานประกอบอุตสาหกรรมแปรรูปไม้ในแผนกที่มีการงานกับเสียงดัง หก นะคะ นำค่าระดับเสียงที่ได้ในการสัมผัสขณะปฏิบัติงานมาคำนวณของพนักงานแต่ละคนค่ะ ค่ะ สำหรับผลการวิจัยนะคะ ผลการวิจัยและอภิปรายผลจากการใช้เครื่องมือในการเก็บข้อมูลนะคะ กลุ่มตัวอย่างของการศึกษาครั้งนี้นะคะ มีสัดส่วนเพศชายเท่ากันกับเพศหญิงนะคะ พนักงานส่วนมากสมรสแล้ว มีระดับการศึกษาส่วนใหญ่ของกลุ่มตัวอย่างอยู่ในระดับประถมศึกษา หรือต่ำกว่า อายุเฉลี่ยของกลุ่มศึกษาคือ สี่สิบเอ็ดจุดสามห้า ปีค่ะ พนักงานมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ห้าสิบเก้า ปี แสดงให้เห็นว่ากลุ่มตัวอย่างในโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์จากไม้ ในการศึกษานี้มีค่าเฉลี่ยอยู่ ในช่วงของผู้ใหญ่ตอนกลางหรือวัยกลางคนค่ะ สำหรับปัจจัยที่เป็นตัวแปรรบกวนพบว่ากลุ่มตัวอย่างที่ศึกษาส่วนมากไม่สูบบุหรี่ และไม่ใช้หูฟังในการฟังเพลง แต่สัดส่วนของผู้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใกล้เคียงกับผู้ที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์เช่นเดียวกัน กับพฤติกรรมการออกกำลังกาย ที่มีผู้ออกกำลังกายใกล้เคียงกับผู้ที่ไม่ออกกำลังกาย ค่ะผลการตรวจวัดระดับเสียงในโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์จากไม้แต่ละแผนกนะคะ สามารถจำแนกได้ สาม รูปแบบคือ แผนกที่มีเสียงดังเกินค่าเฉลี่ย แปด ชั่วโมง การทำงาน ตามกฎหมายที่กำหนดนะคะ ได้แก่แผนกโรงเลื่อย แผนกขึ้นรูป และแผนกขัดไม้ แผนกที่มีค่าเฉลี่ย แปด ชั่วโมง การทำงานระดับเสียงต่ำกว่า แปดสิบห้า เดซิเบล เอ นะคะ แต่ค่าสูงสุดที่วัดได้เกิน แปดสิบห้า เดซิเบล เอ ได้แก่ แผนกซ่อมบำรุง และแผนกเตรียมไม้ แผนกที่มีระดับเสียงต่ำกว่า แปดสิบห้า เดซิเบล เอ และค่าสูงสุดที่วัดได้ไม่เกิน แปดสิบห้า เดซิเบล เอ ได้แก่ แผนกพ่นสี และแผนก แผนกนับคลังไม้ และแผนกเช็คคุณภาพสินค้าค่ะ ค่ะ กลุ่มแผนกที่มีเสียงดังเกินค่าเฉลี่ย แปด ชั่วโมงการทำงานนะคะ หรือว่าเกิน แปดสิบห้า เดซิเบล เอ ได้แก่แผนกแผนกโรงเลื่อย แผนกขึ้นรูป และแผนกขัดไม้ เป็นแผนกที่มีการใช้เครื่องจักรตัดไม้ ไสไม้ ซึ่งเป็นกระบวนการหลักในการทำงานที่มีการสัมผัสเสียง ในค่าเฉลี่ยดังที่สุดตลอดการทำงานเกิน แปดสิบห้า เดซิเบล เอ พนักงานในกลุ่มที่ทำงานในแผนกดังกล่าวจึงเป็นกลุ่มที่ควรให้ความสำคัญสูงสุดในการทำโครงการอนุรักษ์การได้ยิน ซึ่งเป็นกลุ่มที่ได้รับสัมผัสเสียงดังชัดเจนจากผลการตรวจวัด รวมไปถึงการตรวจสมรรถภาพการได้ยินเพื่อป้องกันการสูญเสียการได้ยินอย่างถาวรต่อไป โดยเฉพาะช่วงที่มีการผลิตเพิ่มขึ้นควรมีการสับเปลี่ยนตำแหน่งงานที่รับสัมผัสเสียงดังไม่ให้เกินการสัมผัสเสียงอย่างต่อเนื่องเกินกว่ากฎหมายกำหนดค่ะ ค่ะในกลุ่มที่สองนะคะ กลุ่มแผนกที่มีระดับเสียงเฉลี่ยไม่ถึง แปดสิบห้า เดซิเบล เอ แต่มีค่าเสียงสูงสุดเกิน แปดสิบห้า เดซิเบล เอ คือแผนกซ่อมบำรุงและแผนกเตรียมไม้ เป็นอีกกลุ่มที่ควรมีการเฝ้าระวังนะคะ เนื่องจากแผนกเหล่านี้นะคะทำงานในการเกิดเสียงดัง เช่น แผนกที่มีระดับเสียงเกิน แปดสิบห้า เดซิเบล เอ ทั้งยังติดอยู่กับแผนกการทำงานในกลุ่มแรกที่เกิดเสียงดังตลอดเวลา แต่ถูกลดทอนความดังของเสียงจากกำแพงที่กั้น หรือช่องว่างระหว่างแผนก ทำให้ค่าระดับเสียงลดลงที่ต่ำกว่า แปดสิบห้า เดซิเบล เอ แต่ถึงอย่างนั้นก็ควรเฝ้าระวัง ด้วยการตรวจสมรรถภาพการได้ยินประจำปี เช่นเดียวกันกับกลุ่มแรกค่ะ ค่ะจากการจำแนกผลการตรวจค่าเฉลี่ยการเริ่มต้น การได้ยินเป็น สอง กลุ่มคือช่วงที่ความถี่ ห้าร้อยถึงสองพัน เฮิรตซ์ เป็นช่วงความถี่ต่ำและช่วงความถี่ สามพันถึงแปดพัน เฮิรตซ์ เป็นช่วงความถี่สูง พบว่าช่วงความถี่ต่ำที่หูข้างขวามี สี่ แผนกที่มีสัดส่วนสมรรถภาพการได้ยินของกลุ่มตัวอย่าง มีความผิดปกติมากกว่าครึ่งหนึ่งของพนักงานในแผนก และพบว่าแผนกที่หูข้างซ้าย สอง แผนกมีสัดส่วนสมรรถภาพการได้ยินผิดปกติมากกว่าครึ่งหนึ่งของพนักงาน แผนก พนักงานในแผนกได้แก่แผนกเตรียมไม้ แผนกขัดสีและทำสี นอกจากนี้ยังพบที่ช่วงความถี่สูงที่หูข้างขวา มี สี่ แผนกที่สัดส่วนพนักงาน มีสมรรถภาพการได้ยินผิดปกติมากที่สุด คือแผนกซ่อมบำรุงรักษาและแผนกทั่วไป แผนกขัดสีและทำสี แผนกประกอบและบรรจุกล่อง แผนกขึ้นรูปตามลำดับ และพบว่าที่หูข้างซ้ายมีแผนกที่สัดส่วนของพนักงาน มีสมรรถภาพการได้ยินผิดผิดปกติมากที่สุดได้แก่ แผนกซ่อมบำรุง แผนกขัดสีทำสี และแผนกเตรียมไม้ขึ้นรูปตามลำดับ เนื่องจากการสูญเสียสมรรถภาพการได้ยินสามารถเกิดได้จากหลายสาเหตุประกอบกันไม่ว่าจะเป็นการที่ทำงานเกี่ยวกับเสียงดังประกอบกับอายุที่เพิ่มขึ้น หรืออายุที่ทำงานกับเสียงดังเป็นเวลานาน ค่ะสำหรับแผนกซ่อมบำรุงรักษาและงานทั่วไปนะคะ แผนกนี้จะเป็นแผนกที่อยู่ห่างจากตัวแผนกการผลิตและการซ่อมบำรุง จะทำเมื่อเครื่องจักรหยุดทำงานเท่านั้น การสูญเสียการได้ยินของแผนกนี้จึงอาจเกิดจากการกิจกรรมการซ่อมบำรุง การเชื่อมโลหะ และการใช้เลื่อยวงเดือนในการตัดโลหะได้รับการสัมผัสเสียงดัง ส่งผลให้ผู้ที่ทำงานในแผนกเริ่มมีการสูญเสียการได้ยิน ผลการวิจัยและอภิปรายผลจากการวิเคราะห์หาความสัมพันธ์นะคะ เมื่อพิจารณาปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการเกิดการสูญเสียการได้ยินในกลุ่มตัวอย่าง พบว่าอายุเป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลสูง ต่อการเกิดการสูญเสียการได้ยินในทุกช่วงความถี่ของหูทั้งสองข้างของกลุ่มตัวอย่าง ทั้งนี้อายุเป็นปัจจัยที่สามารถคาดการณ์ได้ว่ามีความสัมพันธ์กับการเกิดการสูญเสียการได้ยินอย่างแน่นอน ผลการวิเคราะห์หาความสัมพันธ์ระหว่างสมรรถภาพการได้ยินกับตัวแปรต่างๆ พบว่าเพศหญิงเมื่ออายุมากขึ้นจะมีการสูญเสียการได้ยินมากกว่าเพศชาย และความเข้มของแอลกอฮอล์ในในลมหายใจที่เพิ่มขึ้น มีความสัมพันธ์กับสมรรถภาพการได้ยิน โดยการดื่มแอลกอฮอล์ส่งผลให้สมองถูกทำลาย ได้โดยทำให้สมองไม่สามารถประมวลผลเสียงที่ได้รับได้ ซึ่งปริมาณแอลกอฮอล์และระยะเวลาขึ้นอยู่กับตัวบุคคล ค่ะในขณะที่ปัจจัยอื่นที่คาดว่าน่าจะมีผลต่อการเกิดการสูญเสียการได้ยินนะคะ ไม่พบความสัมพันธ์กับการเกิดการสูญเสียการได้ยินในทุกช่วงความถี่ เนื่องจากพนักงานที่มีการสูบบุหรี่และใช้หูฟังมีสัดส่วนน้อย อาจส่งให้เห็นถึงความสัมพันธ์กับการเกิดการสูญเสียได้ยินไม่ชัดเจน แต่ในส่วนของปัจจัยการสูบบุหรี่ มีการศึกษาที่แสดงให้เห็นความสัมพันธ์ของปัจจัยการสูบบุหรี่กับการเกิดการสูญเสียการได้ยิน ค่ะผู้วิจัยยังพบว่าความสัมพันธ์ระหว่างระยะเวลาการทำงานของกลุ่มตัวอย่างกับค่าเฉลี่ยเริ่มต้นการได้ยินในช่วงความถี่ต่ำโดยการวิเคราะห์ แสดงให้เห็นว่ายิ่งระยะเวลาในการทำงานมากขึ้น นอกจากช่วงความถี่สูงที่ได้รับผลกระทบแล้ว ช่วงความถี่ต่ำและยังอาจได้รับผลกระทบด้วย ทั้งนี้ยังมีเพียงหูข้างซ้ายเท่านั้นที่มีความสัมพันธ์อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ถึงแม้ว่าหูทางข้างขวาจะไม่มีนัยสัมพันธ์ทางสถิติ แต่ก็ถือว่ามีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ ระดับก้ำกึ่ง คาดว่าน่าจะเกิดจากจำนวนตัวอย่างที่มีไม่มากพอเพื่อให้เกิดนัยสำคัญทางสถิติที่ชัดเจน การศึกษาครั้งนี้มีการนำระดับเสียงสะสมที่พนักงานได้สัมผัส มาใช้เพื่อประเมินความสัมพันธ์ช่วยให้สามารถอธิบายการเกิดการสูญเสียการได้ยินในกลุ่มตัวอย่างได้ดีขึ้น เพราะเป็นการพิจารณาระดับเสียงสะสมที่กลุ่มตัวอย่างได้รับตลอดเวลาทำงาน ไม่เฉพาะระดับเสียงที่กลุ่มตัวอย่างได้รับในปัจจุบัน สรุปงานวิจัยนะคะ ทั้งสองตัวแปรและสมรรถภาพการได้ยิน แสดงให้เห็นว่าการทำงานกับเสียงดังนั้นยิ่งมีระยะเวลาทำงานมากเท่าใด ก็ส่งผลต่อสมรรถภาพการได้ยินมากขึ้น ประกอบกับการที่มีระยะเวลาที่ทำงานมาอย่างยาวนานนะคะ ค่าระดับเสียงสะสมที่พนักงานแต่ละคนได้รับ ตลอดระยะเวลาการทำงานก็เพิ่มสูงขึ้นตาม ซึ่งจะส่งผลให้สมรรถภาพการได้ยินเช่นเดียวกัน นำมาซึ่งการสูญเสียการได้ยินในท้ายที่สุด สามารถนำมานำผลการวิจัยดังกล่าวนะคะ เป็นข้อมูลประกอบการดำเนินนโยบาย และมาตรการที่เกี่ยวข้องเพื่อควบคุมปัจจัยเสี่ยง อันจะนำมาซึ่งการลดหรือชะลอการเกิดการสูญเสียการได้ยิน อันเนื่องมาจากการสัมผัสเสียงดังที่เพิ่มขึ้นตามระยะเวลาที่ทำงาน และค่าเสียงสะสมที่พนักงานแต่ละคนได้รับตลอดระยะเวลาการทำงานที่เพิ่มสูงขึ้น ข้อเสนอแนะนะคะ หนึ่ง ควรมีการศึกษาเพิ่มเติมในตัวแปรอื่นๆ เช่น โรคประจำตัว ประวัติอาการเจ็บป่วยในอดีต ประวัติการทานยา เพื่อหาความสัมพันธ์ร่วมกับการสูญเสียสมรรถภาพการได้ยิน สอง ควรมีการศึกษาอิทธิพลร่วมกับปัจจัยต่างๆ ที่อาจส่งผลต่อการเกิดการสูญเสียสมรรถภาพการได้ยินโดยการวิเคราะห์หลายตัวแปร สาม ควรมีการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างชนิดของเสียงเครื่องจักร โดยแบ่งชนิดเป็น Continue และ Intermittent กับการสูญเสียสมรรถภาพการได้ยิน สี่ นำตัวแปรระดับเสียงดังสะสมที่พนักงานได้สัมผัสได้รับสัมผัส ไปใช้ในการศึกษากับอุตสาหกรรมประเภทอื่น ๆ ห้า ควรศึกษาเพิ่มเติมเรื่องการใช้อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลอย่างถูกต้อง การอบรมการใช้อุปกรณ์ป้องกันอย่างถูกวิธีรวมทั้งศึกษาประเด็นอายุการใช้งานของอุปกรณ์ป้องกัน ขอบคุณค่ะ